ทุกคนเห็นย่าเป็นนางเอกแสนสวย
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มารับย่าครับ
แต่รู้ไหมผมเห็นอะไร ผมเห็นสาวน้อยหน้าสดที่น่ารักที่สุดในโลก
ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวจะสายนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลข้างในนั้นมีใครอยู่ไหมครับ
ผมเห็นคนชอบต่อรอง
ขออีก10 วิ
10 9
ผมเห็นคนง่วงงอแง
3 2
แล้วผมก็เห็น เฮ้ย ไปไหนอะผมไม่เห็นแล้ว
มีคนแอบ ย่าอยู่ไหนอะ
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นคนคนหนึ่งที่จะเริ่มต้นวันไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟสดในซองอย่างที่เขาชอบ สำหรับคอกาแฟสดอย่างไอ้ย่าเนี่ยต้อง Nescafe Blend and Brew ซองนี้เท่านั้น หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆเกินจะต้าน
แล้วของพี่แบร์ล่ะ
หล่อย่าส่งให้ไง
รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใครเพราะมาจากเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์ที่อยู่ในซองนี้
กาแฟสดซองนี้กับย่าหน้าสด พี่แบร์ชอบอะไร
กาแฟสด ที่มีย่าหน้าสดดื่มด้วยกันเพราะมันชื่นใจ
สิ่งดีๆมีมากกว่าที่เห็น
Nescafe Blend and Brew ซองเดียวที่เราเลือก
ซองโปรดของทุกคน